สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่อง method นะครับ แต่เป็น method แบบมีการส่งค่ากันไปมานะครับ ก็ผมจะให้โจทย์ก็คือว่ารับค่าผ่านคีย์บอร์ดด้วย method main นะครับ ใน method main ตัวนี้ แล้วก็ให้ method main นั้นส่งค่า 2 ตัวไปบวกกันในอีก method หนึ่งที่เราสร้างขึ้นนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราทำการเขียนโค้ดที่มันทำให้รับค่าผ่านคีย์บอร์ดได้นะครับ scanner dot scanner scan เท่ากับ new scanner วงเล็บ system dot in semicolon จากนั้นให้มันแสดงผลคำว่า ใส่ค่าแรก ใส่ค่าแรกนะครับ แล้วก็ให้เราสร้างตัวแปรตัวแปรหนึ่งก็คือผมจะให้ชื่อว่า a เหมือนเดิม int a เขียน type มันด้วย int a เท่ากับ scan dot next int ก็คือเป็นการรับค่าผ่านคีย์บอร์ดด้วยตัวเลขธรรมดา แล้วไปเก็บไว้ในตัวแปร a นะครับ จากนั้นทำเหมือนกันครับ ก๊อป2ตัวนี้ รับค่าตัวที่2รับค่าใส่ค่าที่2แล้วก็เป็นตัวแปร b นะครับเราก็จะได้โค้ดที่ว่ารับค่าผ่านคีย์บอร์ด2ตัวแล้วนะครับ จากนั้นให้เราสร้าง method คือ method หนึ่งเพื่อทำการบวกนะ ผมจะให้ชื่อ method ว่า sum โดยใช้ type คือ int นะ วงเล็บ แล้วก็รับค่ามาเป็น2ตัว ab แต่ว่าเป็น int หมดเลยปีกกาเปิด จากนั้นสร้างตัวแปร c ขึ้นมา int c แล้วก็ให้เท่ากับว่าให้ a มันบวก b semicolon แล้วก็ return ค่าคำตอบกลับไปให้ class main ได้ให้ method main ได้แสดงผล ก็ return ค่า c กลับไป ค่า c คือค่าคำตอบนะครับ a บวก b ก็เท่ากับ c เนี่ยรับค่า a มา a b มา แต่มันต้องมีการเรียกใช้นะครับ เรียกใช้ method ตัวเนี้ย ก็คือว่าเราต้องเขียนชื่อคลาสมันก่อน มันอยู่คลาสไหนไอ้ method ตัวเนี้ยอยู่คลาสไหนก็อยู่คลาสเดียวกันนะ method เหมือนกัน ก็ให้ดูชื่อตรงนี้นะครับ class method method แล้วก็สร้าง object ตัวหนึ่งผมให้ชื่อว่า ob ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เท่ากับ new method เขียนเหมือนเดิมซ้ำเหมือนเดิม จากนั้นให้เราเขียนว่าให้เราเขียนชื่อชื่อ object เราผมชื่อว่า ob ใช่ไหม dot ob dot ชื่อคลาสที่เราเรียกใช้ชื่อ method เราเรียกใช้ก็คือ sum วงเล็บ ทีนี้มันมีการส่งค่า a กับ b เราก็ให้เขียน a กับและ b ด้วยเครื่องหมายลูกน้ำคั่นกลางเนี่ยส่งค่าไปให้เขา เนี่ยมันเราจะส่งค่าตัวเนี้ยไปที่ไอ้ method sum เนี่ยมันก็จะมา method sum ตัวเนี้ยจะรับค่า a กับ b มาที่เราใส่กรอกเข้าไปที่เราพิมพ์ผ่านแป้นพิมพ์เข้าไป จากนั้นมันก็จะ a บวก b เก็บไว้ใน c ใช่ไหมครับ จากนั้นเองมันก็จะ return ค่า c เนี่ยกลับมายันเนี่ย method ตัวนี้ให้เราแสดงผลใช่ไหมงั้นให้เราเก็บค่าไว้ใน c แล้วกัน เนี่ยเท่านี้พอมันเรียกใช้ method sum ปุ๊บมันจะได้ค่า c กลับมา return ค่า c เนี่ยกลับมาปุ๊บแล้วก็เก็บเอาไว้ในตัวแปร c นี้จากนั้นให้เราแสดงผลเลย ผมก๊อปแล้วกันขี้เกียจพิมพ์ปุ๊บผลบวกคือ แล้วก็ใส่ตัวแปร c เข้าไปลองรันดูนะครับใส่ค่าแรก2แล้วกันใส่ค่า2ก็2ผลบวกคือ4เห็นไหมครับ ว่ามันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันโดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดแบบยาวเป็นเถือกๆต่อกัน ก็เราก็สามารถใช้งานได้ คือเขียน method เอาไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ แล้วก็เรียกใช้มันนะเนี่ยมันจะไม่ลงหน้าจอแล้วเรากด enter ลงไปเงี้ยมันก็จะดูกระชับขึ้นนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ